มีนี่เยาวชนทีมชาตินะครับ น้องดีโอเยาวชนทีมชาติครับ นี่มีน้องสไปร์น้องเจฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง เกมเริ่มแล้วนะครับ ไรอัพได้ก่อนนะครับบอลอยู่ที่เจฟให้มาที่มีน มีนครับ ให้ออกมาที่เจฟ ทุกการบุกนะครับจะมีเวลา สิบสอง วินาทีนะครับจะอยู่ที่ด้านใต้แป้นนะครับ การบุกในแต่ละทีมจะมีเวลา สิบสอง วินาทีเท่านั้น ถ้าทีมบุกนะครับชูตลงนะครับ ทีมรับจะได้ไปเปิดเล่นต่อนะครับ สลับกันเปิดไปเรื่อยๆนะครับ มาดูกันครับ น้องมาร์กยิงไกลลูกนี้สองคะแนนไม่ลงนะครับ เก็บ rebound ลงมา บอลหลุดออกไปครับ เป็นบอลของสีน้ำเงิน มาดูกันครับว่าจะเปิดบอลยังไงครับ น้องเจฟครับ ขอเสียงให้เจฟหน่อย โอ้กำลังใจต้องมาแล้วจังหวะนี้ มาแล้วครับเจฟลากบอลเข้ามาเอง มองหาเพื่อนครับสะบัดคืนกลับมาให้กับมีนอยู่ด้านบน นิชคุณจะทำยังไงครับลุยเข้ามาด้านในครับน้องมีนคืนมาอ้าวหมด shot clock นะครับแม่เลี้ยงเพลินนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ โค้ชกับนักกีฬาด้านข้างสนามตะโกนบอกเพื่อนได้นะครับถ้า shot clock จะหมดนะครับ ดูเลยครับ ดูเวลานะครับข้างสนามนะครับ ตรงใต้แป้นจะมี shot clock บอกอยู่ลุยเข้ามาด้านในแล้วลูกนี้ขึ้นไม่ลงนะครับดิโอบอลออกมาด้านบนครับ อยู่ที่มีนให้มาที่เจฟครับ เจฟชูดเองลูกนี้ ลูกไม่ลงแต่ความหล่อได้อยู่นะฮะโอ้ มาถึงด้านในแล้วดีโอขึ้นลูกนี้เรียบร้อยคะแนนแรกมาก่อนเลยครับเอาส้มทีมครับ ดูครับมาแล้วครับหนึ่งคะแนนแรก เวลาการแข่งขันเหลือแปดนาทียี่สิบวินาทีครับสไปร์ หยอดมาอ้าวส่งมาให้ผู้บรรยายซะอย่างนั้นแหละครับ <laughs> เอาใหม่นะครับ ไปแล้วครับตอนนี้เวลาเหลือแปดนาที บอลอยู่ที่น้องมาร์กนะครับ จะเปิดเข้ามา หลอกข้ามมาด้านซ้ายแล้วขางตัวปล่อยซ้ายลูกนี้ โอ้โหไม่ลง เจฟเก็บบอลได้ครับให้มาที่มีนออกมานอกเขตแล้วจะยิงสองไม่ได้ครับให้มาที่เจฟ เจฟคืนกลับมาที่มีนอีกครั้งหนึ่งยิงสองคะแนนลูกนี้ไม่ลงอ้าวลงครับโอ้โห ขออภัยที่บอกว่าไม่ลงในจังหวะแรกนะครับ เอ้าหลุดแล้วลูกนี้ขึ้นซ้ายไม่ลงอีกทีซ้ำได้ไป เกมรุกนะครับบอลออกนอกเขตเส้นโค้งแล้วเล่นต่อได้เลยทันทีนะครับเกมรับต้องระวังนะครับเกมบาสเกตบอลสามคนจะเร็วมากบอลอยู่ที่น้องมีนครับมีน step back ออกมาแล้วยิงสองคะแนนลูกนี้ไม่ลงยังเก็บบอลได้เจฟซ้ำไม่ได้มีนกระโดด rebound ลูกนี้แล้วขึ้นซ้ายเรียบร้อย สามต่อสองครับไลส์อัพนำแล้วมาร์กยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงห่วงครับอ่าแต่ดีโอเก็บไม่ได้ให้ออกมาที่มาร์คหยอดมาด้านหลังนะครับเจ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 ให้มาดีโอขึ้นได้ไปลูกนี้มาไม่ลงเก็บ rebound มามาร์ค ให้ออกมาที่เจเจด้านบนกดสองคะแนนลูกนี้ไม่ได้ครับแต่ยังเก็บ rebound ได้โอ้ต้องบอกว่าเล่นดีจริงๆนะครับ บอลมาเข้าทางเจฟยิงลูกนี้ไม่ลง โอ้ นีโอให้ออกมาที่มาร์คโล่งๆคนเดียวสองคะแนนเรียบร้อยปล่อยไม่ได้นะครับน้องมาร์คนี่เป็นอดีตนักกีฬาของโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับนี่เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลที่แท้ true เลยครับน้องเจเจนี่จากไตรมิตรนะครับขึ้นชุดลูกนี้ลงไป มาห้าต่อสามแล้วนะครับตอนนี้ครับ ออซัมนำนะครับ ออซัมทีมนำ Rise Up ต้องตามเลยครับเจฟยิงไกลลูกนี้โอ้โห เอาละครับพระเจ้าเจฟจัดให้แล้วลูกนี้ยิงไกลมาร์คไม่ลงเก็บบอลลงมาได้ครับสไปร์ให้ออกมาเจฟยิงอีกทีแรงเกินไปกับเดบากลับมาได้นะครับนีโอเป็นโอกาสของออซัมหยอดมาทางในสวยมากลูกนี้แล้วขึ้นซ้ายโอ้โห สวยจริงๆครับ ไปแล้วครับตอนนี้คะแนนหกต่อสี่นะครับเวลาการแข่งขันเหลือห้านาทีน้องมีนลากมาทางซ้ายแล้วขึ้นจะวางเองลูกนี้ได้ฟาวล์นะครับ จังหวะบุกเข้ามานะครับจะมีการฟาวล์ระหว่างการทำคะแนนนะครับ Act of Shooting เนี่ยผู้บุกนะครับจะได้ชูตลูกโทษหนึ่งครั้งนะครับขอเสียงให้กับน้องมีนหน่อยครับ โอ้ลูกโทษลูกนี้ต้องมีกำลังใจแล้ว ดูนะครับลูกโทษของน้องมีนหนึ่งลูกเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ Rise Up นี่เปลี่ยนเอากระทิงลงมานะครับน้องมีนน้องกระทิงคู่กันนะครับตอนนี้รวมถึงเจฟด้วยบอลอยู่ที่ออซัมนีโอโยกลงมาสวยแล้วขึ้นวางเองลูกนี้ไม่ลงเก็บได้จังหวะสองขึ้นซ้ำลงไปครับโอ้โหเจ็ดต่อห้าบอลอยู่ที่กระทิงครับพร้อมจะขวิดทุกคนให้ไปแล้วที่มีนมีนหมุนมาสวยมากลูกนี้แล้วสะบัดคืนออกมาให้กับเจฟยิง ลูกนี้ไม่ลงเก็บ rebound ได้ครับมีนสะบัดกลับมาด้านหลังมาติดมาร์คครับ ออกไปด้านนอกใหม่ครับมาร์คหยอดมาด้านในพลาดติดน้องกระทิงแต่ยังรองไม่ได้แล้วดีดออกมาด้านบน ปัดออกไปครับได้บุกต่อนะครับ Shot clock เก้าวินาทีนะครับ นีโอยิงไกลลูกนี้ไม่ลงครับเก็บ rebound ลงมากระทิงให้ออกมาที่มีนคนเดียวโล่งๆสองคะแนนตรงกลางและเรียบร้อยไปเลยครับโอ้โห ลูกนี้ไม่ได้มีแต่ฝีมืออย่างเดียวนะครับความหล่อนำไปเลยครับหยอดมาด้านในลูกนี้พลาดครับ เจ็ดต่อเจ็ดเวลาการแข่งขันเหลือสี่นาทีสี่สิบเจ็ดวินาที เป็นโอกาสบุกของทีม Rise Up ครับ น้องกระทิงจะเป็นคนเปิดเข้าไปนะครับกระทิงให้มาที่มีน ให้มาที่เจฟครับเจฟคืนมาที่มีนอีกครั้งหนึ่งหยอดมาให้กับกระทิงกระทิงไถเข้ามาด้านในแล้วหมุนยิงทันทีลูกนี้แรงเกินไป นีโอเก็บบอลออกมาได้ครับด้านนอก นีโอมองหาช่องจะเข้าไปสะบัดคืนออกมาด้านนอกครับมาร์คโยกลงมาด้านในเจอกระทิงป้องกันเอาไว้ครับมาที่เจเจ ยิงไกลอีกแล้วไม่ลงครับเล่นต่อได้เลยนะครับบอลโดนห่วงแล้ว นีโอสะบัดมาครับเจเจลุยขึ้นไปแล้วโดนบล็อกไหมไม่โดนแต่ไม่ลงซ้ำอีกทีนึงได้อีกหนึ่งคะแนน แปดต่อเจ็ดครับออซัมนำ มีน เอาน้องเจฟบอกว่าขอเปลี่ยนตัวหน่อยครับเปลี่ยนตัวได้เลยนะครับวิ่งไปเปลี่ยนตัวได้เลยครับน้องเจฟด้านข้างสนามนะครับ อาศัยช่วงชุลมุนยิงไปครับสไปร์ครับสไปร์ต้องลงแล้วครับเจฟขอพักนะครับ <laughs> สไปร์มา มาเลยครับตอนอยู่ที่น้องมาร์คครับมาร์คยิงไกลลูกนี้ไม่ลงมีนตามไปเก็บได้ครับหันกลับมาด้านบนให้มาที่กระทิง กระทิงเคาะหาจังหวะลุยเข้ามาด้านในผ่านมาได้หนึ่งชนสองขึ้นลูกนี้เรียบร้อย ของขวิดของจริงครับกระทิง แปดต่อแปดนะครับเวลาการแข่งขันเหลือสามนาทียี่สิบห้าวินาที ยังเสมอกันอยู่นะครับอาจจะต้องวัดที่ลูกโทษหรือเปล่านีโอกดสองคะแนน นี่เป็นอดีตเยาวชนทีมชาติไทยนะครับในรุ่นสิบแปดปีนะครับในสมัยที่น้องนีโอเรียนอยู่ที่กรุงเทพคริสเตียนนะครับ หรือมาด้านนอกครับให้มาที่นิชคุณคนนี้ก็เยาวชนทีมชาติเหมือนกันแต่ว่าไม่ลงครับเก็บบอลออกมาด้านนอกตัดได้อีกทีหนึ่งนิชคุณดึงมาด้านนอกให้มาที่กระทิงกระทิงลุยเข้ามาด้านในแล้วให้มาที่มีโอ้โห จะปั้นน้องซะหน่อยครับลูกนี้ว่าน้ำหนักขาดไปนิดเดียวครับเป็นบอลของออซัมทีมครับ สิบต่อแปดนะครับเวลาการแข่งขันจะเดินไปเรื่อยๆนะครับไม่หยุดนะครับจนกว่าจะมีการยิงลูกโทษเท่านั้น บอลอยู่ที่ เอ เจ เอ เจ ครับให้มาที่ เจ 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 ยิงไกลลูกนี้ไม่ลงนะครับเป็น air ball เป็นบอลของทาง Rise Up ครับ เวลาเหลือสองนาทียี่สิบห้าวินาทีครับคะแนนห่างกันเพียงสองคะแนนเท่านั้น น้องมีนหมุนมาลูกนี้แล้วขึ้นโอ้โหไม่ลงครับเก็บ rebound ได้หมุนไปทีด้านในจะขึ้นเองลูกนี้ได้ฟาวครับโอ้โห ดุดันจริงๆครับ หลายๆคนที่บอกก็ชอบมากเลยเวลาน้องมีนดุดันนะครับเล่นกีฬา แม่เสียงข้างๆด้วยอู้หูอู้หูนี่ไม่รู้อู้หูอะไรกันนะครับ <laughs> แม่ทุกคนรู้สึกว่าชอบ อ๋อ ขอเสียงเชียร์ให้น้องมีหน่อยครับตอนนี้ ขอเบาๆให้น้องตั้งสมาธิก่อนนะครับก่อนยิงเนี่ย มาแล้วครับเก้าต่อสิบครับห่างกันเพียงคะแนนเดียวเท่านั้นออซัมมาบอลออกมาด้านนอกครับนีโอโยกหลบมาด้านในโดน steal ครับลูกนี้เก็บมาได้กระทิงหยอดมาให้กับบินหันกลับมาลองดึงจังหวะแล้วขึ้นลูกนี้แรงเกินไปเก็บ rebound อีกทีหนึ่งบินขึ้นเรียบร้อยสิบต่อสิบครับโอ้โหเอาแล้วเปิดบอลพลาดไปเองด้วยครับโอ้โหเร่งจังหวะกันเกินไปครับออซัมกลายเป็นบอลของ Rise Up ครับตอนนี้อยากได้บุกต่อเลยครับ มีโอกาสขึ้นนำเลยครับเวลาการแข่งขันหนึ่งนาทีสี่สิบสามวินาทีครับเชฟกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วยิงไกลลูกนี้เรียบร้อ ยพระเจ้าเจฟ โอ้โห โอ้โหยิงมายิงกลับไม่โกงครับโอ้โหมาร์คบอกพี่เจฟยิงผมยิงคืนบ้างเอาละครับสิบสองเท่ากันบอลอยู่ที่มาร์คสะบัดกลับมาด้านหลังให้กับดีโอลูกนี้ตามไปเก็บทันแต่ว่าเข้ามือมีนมีนโยกลงมาด้านนอกครับหันกลับมาให้กับเจฟอีกทีตั้งยิงลูกนี้ไม่ลงโอ้โหเก็บออกมาได้ครับ บอลอยู่ที่นีโอโยกลุยเข้ามาด้านในดีโอค้างตัวดีดออกมาให้กับมาร์คสองคะแนนโล่งๆลูกนี้ ไม่ลงเจฟเก็บบอลออกมาได้ให้มาที่มีนมีนโยกหลบลุยเข้ามาด้านในหนึ่ง สองและค้างตัวปล่อยไม่ได้เก็บไม่ได้ทีนึงแย่งกันอยู่แล้วเป็น jump ball jump ball แบบนี้นะครับทีมรับจะเป็นฝ่ายได้นะครับ สิบสองต่อสิบสองครับนักกีฬาเล่นไม่เหนื่อยเลยนะครับแต่ผู้บรรยายเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับตอนนี้ เหมือนหายใจไม่ทันนะครับนักกีฬาครับเล่นช้าๆหน่อยนะครับ น้องมาร์คครับบอลอยู่ที่ตอนนี้ครับห้าสิบวินาทีให้ออกมาทางซ้ายตั้งยิงโล่งๆลุยแรงเกินไปครับกระทิงเก็บได้สี่สิบห้าวินาทีสุดท้ายครับ สิบสองคะแนนเท่ากันกระทิงมองหาช่องเข้าไปควิดแล้วหนึ่งคนดีดออกมาแล้วยิงเองลูกนี้ไม่ลงครับโอ้โหออซัมเก็บบอลมาได้สามสิบสองวินาทีสุดท้ายครับนีโอให้มาที่มาร์คมาร์คหมุนหลบมาสวยแล้วขึ้นซ้ายลูกนี้ขึ้นนำแล้วครับออซัมนำนะครับสิบสาม สิบสอง มีนให้มาที่กระทิงกระทิงหมุนมาด้านในแล้วขึ้นเองลูกนี้ไม่ได้ซ้ำอีกทีหนึ่งเสมออีกแล้วครับสิบสามเท่ากันเหลือสิบสี่วินาที เอาละครับในเวลาปกติใครจะขึ้นนำก่อนกันครับการบุกครั้งสุดท้ายเหลือห้าวินาทีสี่ สาม สอง หนึ่ง shot clock หมดยิงสองคะแนนลูกนี้ไม่ลงครับการแข่งขันเหลือสองวินาทีมีนหลอกแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยสิบห้า สิบสามครับโอ้โหไหลซับนำในวินาทีสุดท้ายครับจากน้องมีนนิชคุณกระจรบริรักษ์ครับ สิบห้าต่อสิบสามแต่เกมยังไม่จบนะครับเพราะต้องมีการยิงลูกโทษอีกคนละหนึ่งลูกครับทั้งทีมครับโอ้โห สนุกไหมครับทุกคนสนุกไหม โอ้โห